มาสุ้มให้พี่ดาวเป็นฮัลไลตุตักการดังของรายการเสียนไปลอยจนนยอา,ากมือยายเชียงวันหนึ่งเมื่อแล้วครับผมมาลองจุมยิบกองติดก,กันตีน้องเขียวเฮาเฮียงตับซิมันปอดด้อเตี็กเฮอร์มินก่อตว่าวยำดังวันเมื่อนันอามาได้ไปดีจค่เม้น้องเขียว เฮมินปันยอก็่อามาไหลลงมาตัดแต่ก็มีปีนออะไรตีในในสักกัน์ตเตอรเปียนมาเมืองลอยเฉยแต่ในเปียนมาในลองปีนี้นั้นขาดใจเสียย่อมกว่าพื้นที่ลับว่าน้องเขียวอันเปียนตับหนึ่งหนึ่งสี่แต่ยองอย่ากดีงะ เวลาวันด้านนี้ดีเขาได้กนานเสียนไปเลยด้วยสวยปีมีอันเป็นข่าวจ้งเจอเขาเขาก็รานว่าเตีเยบี่ย่าริ่งงามเมื่อเรีวเตะเหลือไว,ว้หกศหกประมามีสองดับหนึ่งหนึ่งสีเตียบเหลือหก6หกปีนกหน้าอะไรพี่เดียบได้เฉรยเขาอําโกลิโกลไย อันมาอันเจี๊ยบไม่ได้จำลังทำได้ทั้งหลายอยู่ว้ ê วิการยังอันรอยด่างาาเขาต่ได้ซิมโองเขียวกับนในเรื่อเฮียนสึกเสีดตึ๊กมันก็ข้าจ่าเสียเอาหื้มมิ้งเขียป่วยทำปีศสมานเดอการหามาล้ำสีตได้หนึ่งสีซ้ำเตียบกว่าเป็นเดียวอดใหญ่ลีงาปีนอเขาว่าเอออันนี้ก็ลีอามไม่ปอขับมาด้วย แนวไลน์น่ะสเลปังตึกยามเดียวนี่มันเป็นกว่าข้าวเฮียงโตนอย่างควรดีต้องมีอย่าง10ล้านบาทตี้เฮาค้านี่ก็รอเด,ดียวโดยซึ่งมันเขาอันปายบ่มีเผอสิลืเอเฮียงึกอีกอีเขาย้อนปีนี้ตดตึกากมน้องเขียวสีปมงกุด มองบ้านเขาเรียบไล่สุดตี้อยู่กุยบ่ขอขามาตวยมันจบเมก็ซิมไหลกุยกะตับลงมันไปแเด็กกะนั้นกุยเฮาเขาว่า501 502ลุบไปจบเมกว่าน้องเขียวก็ครับเดี๋ยวปีน้อทางไหลปองว่าคือหมินอันมาย่ํานั่นก่อนไล่กว่า1รอบไล่2ไล่ ยังนี่ยปล่อยย้อมอม,ยอม,ยอมียี่ก็ลายบ้านหลังเขียวจังไกลลงมาตัวมามันเปลี่ยนอะไรไหมหนึ่งหลองสองลายจุม้มซึมานเขาในนี่คือมินขีสีดาก็แค่ได้เขาโง่หรือโง่ตายปีนหน้อเท่าไหร เกี่ยวเวียนสส่โลสส่นำสส่ติกส่โนวดใส่เขาก็หัวจุ่มแล้วมาใส่เสื้อผ้าคนหนุ่มเชนี่เขาเสียอ้ออนติ๊กอ้อนยื้ออยู่ยิมพอมต์เกี่เมย์น้องเขียวแดงมึงกุรสองหัวห้าเนี่ยกูบอกเลยหูดีกูก็ก็ทำดีอยู่มาจับเดี๋ยวก็ตัวละเนี่ยไหนโกว่า เวกับินนั่นอะไรทีเอียนเยาวีนั่นมาเฮียงทุนโดยรองมีหัวหน้ากองสู่เขาปันอาณาเต็มที่แล้วนักกองกลางมกมือจิิยามอาณานั่นก็ใครเหยียบเม็ดคู่เขียวเมื่อไรก็ไห้ใครตึกมันเมื่อไรก็จอมจ่อยใครเคียงท่าขางก็ยินดหีอยู่ดัง เฉลยเขาที่ว่าการกุศลนีไว้ย่างเดียวไหนมีกวนจ่อยแต่ให้เขาอะยรบ้าไเลยมึงไลยปีนี้เฮ็ดสังละสีบ่อเกี้ยวมีน้องเขียวเลยมึงกูดกอ่อนต้องอยู่ใน,นมือเฉลยมาลอยลอยจำหลายอยางปีนอน่นานงะไรเจ็ดจีวิ่งเขาเลยมาเฮ็ดสังเลยดิ้ดึกสิบกว่าดิ่มเลยสั่งละจีวิ่งที่เบียดที่เกาที่ซิป ล่าทีเฮ็ดทีล่าลยเฮ็ดลายฮัตติกฮัตายอันว่าใ้เทนัยเขาในอันใจคู่ขิววันให้อันบินกะลาลิบดวงมือได้บรนพันดีสักเทนัยเขาในเคียงกองเคียงขึงเขาเต็มทีจุ่มวันใซ้สมเคียงลมพงลมผูกอยู่อยู่ลักคัดเหมือนก้นบนทหารมันอ่ำพงหานสู่ถุงลมกล้วยกะอ่ำเขาลองปองพึ่ง ในด้านการลุกขึ้นเอาขึ้นสงใดเพราะอบองนําตักสิดอสิบป้อมอุปาผูเขียววันให้อันเปลียนกัลลวงค์นเมืองไทยผู้ดีอุบาอุบลีอุบลรองวันเสียงวันคำก็มันบันพชนียิสังวันให้เปลี่ยนเจติกาลัจึงนั้นเหตุใดมันดีเมียน่ะไปดีเสียงไปว่านด้เมื่อหลวงพเบื้องล่ะว่าอย่าไปอุบคือขลาจุมานห้ามให้ เมือ่อวัน e like like, mm hmm. ตั้งไรเขาค่หันว่าอย่ามีวันนั้นคุยกันหลังๆมาเนี่ยเขากว่าใครหลายห้างไม่นั้นดิปีนอ่อะไรกว่านั้นเวียงก็เวียงห้ามกว่านั้นวันน้อหน้าปาก็วันเจะไรเขาเมื่อวันเขาซีนไรเอาอะไรเปลี่ย้งกดขายนำเข้ามาบะไรเปลี่ยนนำสั่นนำตู่วันตรงใชนไหมก็เหนื่อยย่างเดียวมึงร้อยห่อปีนี้เขาเนี่ยเขาลาเจนนั้น ควนทวนกึนทวนอาณาแด่เป็นเมืองเลี่ยมเจอเมืองห้ามเหมือนโคเขียววันให้ปีนองไรก็ได้กอกจะนาซื้อเล็ปังตึด๊ดแน่ป้ออุปันโกเตือนตีเลลาปลาโคเขียวว้กะโคเขียวในเพื่อนเอาเข่าจะลังลองลูกพื้นเป็นซื้อครับจังฮัดติ๊กฮัดตายฮัดเก็ดขีดได้ฮัดหุบซีเมอร์แน่ ไม่พุงตาพุงเจาะดาพุงเจาะลาดาหขาม้มได้อี่ยมันลาดฮะมันลาดสุดในติ๊กกันในย้อนมา,าทีแรกฮักหานี่แหละเอาเนื้อเอาเลือดหลู่เลียกมาทีแรกฮักตายทีแรกฮักตึกอ่ะเพราะกูะตายหรือนุ่งซีนน่ยเป็นลาดซีนเขาเห็นเราดูเขาคุยนี่เห็นเราปูา่เาเมื่อแต่โน้ตี้อนคือวันนั้นนหน แต่ให้เขาไม่ไดีอยู่ดีสะายมีปีนี้ใช่ไหเออปีน้องเขาเขาฮัดตึกฮัดต่อยฮัดเขายูเวนงเจอมีใช่ไหมใต้ไป็นเจ้ากุลลวันมาในก็ปอสีกองเตียบปึ้งบางอ่านมีนคนเมืงเองออกอะไรเก็บสือผ่านใช่เลหา้างเรียนให้มันใจอกุลละย้อนทางลายย้อนดูนว่าพวนหูซึ่ได้มีนนำกันเปลือนจากมาวัดหูเฮาเด็นคนมึงอะไรปอ อัวหนูมีน้าก,กัดอันมาเนีน่ยัถาน่ะได้ก็หัเวกาปัวหโูสิใต้เนี่ยอ๋มวดด้วยการกันอโมอวันกว้างเอาแะขึ้นจะเก่าเป็นดีดำเอาชื่อขึ้นจะก่าเป็เยอะอมเอาใจใส่รองเผลินวันเมืองที่ที่ปอบปอบสดสดใสยอยู่บ้านปียาวข้าวถึงปอบรองไต้ก็เจียบจ้ะอ๋นเนีน้ยเฮาคนเมืองได้ถึว่าสิ จะได้เขามังทีหลายทีติดทีก็ปิดสิเนี่ยก็โดลปันเฮียงเขามังก็หลามาว่าพอปันเฮีย็งก็ลวยหมดกัน,น,กนลแล้วก็ป่ายืมก็ลอยวยล่ะอยู่ดีเสียนไปเลยจ้ามื่อยเปลี่ยนคนละซีรูเปิดมีนำการเขาว่ามันแก่ในเปลีปยนพอมันแก่ไม่ได้หิ้วซิมเลยเบี้ยพอลพ่มโค้งล่มผู่หลายๆก็หลุมเหมือนโคกเขียว พอเ,เขียวมันลงพงลงผูเขาก็อุบลอกตีเลนะ้นะเชียรีเขาแก้ได้กัดตีก็เขาก็หลุดได้อ้าง,องเขาสิมันจ้าเจอห้ามเจอพี่น้นองขาข่าวการวนด้วดีเลยนะวนใกล้มีมือผ่านวนใกล้ในเบิร์นจอยเชียรีใครใครเปลี่ยนมีกวนจอยนะกวันนะด้วยเลยคืองูหอมหอมากของเขาซิมเลยป็นยีเป็นี้อ่ะเอาไว้ คือด้ง่ายพี่น้องเขากวนได้หรอกไ่ลาเต้เฮนเต้คนมึงเอาใยแถมเี้ดึกเต้ดายเี้อันดายก็มีนาทีตะไรเกิดมาจะได้มาจางขึ้นอันชิมในวันชิมในมึงก็ั่นอุ้ยจุูมาไให้น่ะจุูมสิบไดน่ะพออะไรกินนอนอุ่นก็จูมาเพราะว่าลูกพึ่งมันใกล้ไปเรื่องนั้นปานสิบปันปีน้องเท่าไหรเออกัน สำมรัว่าถ้าสารองการซิกอะไรกับโปวันให้ย้อนซิกได้มเลลองเลยมันก็ปกก็ไม่ปีเก็ม่มีอันนี้ก็มีวิดีโอย้อมนะปีดอค่ะพอวีดีโอสองประเด้สูงมากอ่อนเฮือมินซึมมาให้มันมินสูงไงะออกสีขาวๆาีลองที่มันเฮอมิ้นอะไ้มันมิ้นสูงอะไรมันหาขาวิว้ยกะมันเอาหมากท่มลงมา คือมาดีแล้วล่ะปีนออะไรก็ตั้งหนอตับหาศูนย์หนึ่งหาศูนย์สองตีเขาปล่อยสิ래ถึมลงมาเลยลอยเจา้าขุนควยอะอยเจ้าคุณได้ซึ่งมาอยู่ว้ยปล่อยเจ้าตีนลอยแล้วก็ตั้งนออีททางเทีอว่าชุ่มไม้พวกงออยู่ดีแล้วก็ปล่อยลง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 ,ยลงว่าอยู่ว่าตายที่เหงาหมากมันจะของกิน มันจ, apple. นะ apple. นจอกแกอปเปเน,นี่ยพนัทพนะมันจะมาเก้มของมันจะมากิงอัไเนี่ยตายวยนมันอะปีน้องเขาว่ะกุยกาซึมันจะไล่ในสีด้างขอตีขีดเลยครับขีดเลยห้าส่วนหนึ่งเลขห้าส่วนสองจบมีอน,น้เรียงเนี่ยเฉยเขาซีมั หิมตีลอยเจ้าพุนได้ติเล้ว่าเลือดไหลนอ้องเมียนพ่อมันดีนะกลางหนหลยรทิ้งกลางวันย่ำม,มันกันปี่นออเขาว่าไต่มันก็รับว่าเพื่ตายก็รีเปิ้อตายเอาเปลนอ่อะไรจากมืองแต่ลูกแต่หลานนู้ เอใอใจเขาหม้คนกันฮัทเนี้น,นะสีกองเตียวบว่าซอกติงก็ไม่ได้เออบอกกันนะเฮียงมาที่กันนี้เขาก็าสัาใจมาย้อนพวนหุมน่มเลยล่ะพอพวนหุ่มเลยลอมีกองมีกังเขาก็เลยหัทานเลยพ่อมติ๊บอยู่กวนม,มือก,ก็ปีนอดเหลาไมร่จะว่าได้ถามหาซอกติงกูโก้นะเอออะไรดีเกี่ยวกมีเนาะ ยำกันหาหาอะไรย่งตีร้อยเจ้าคุณเด้วรู้หลอยยงเปนเจ้าเป็นคุณนะวิน้องเขาคุณเนะี่เมืองใดๆที่อาบเอกจากไหร้อยเจ้าคุณนะวะเวาเมืองถึงในป่ยมีเมืองคุณเนี่ยเอไรบ้าร้นนะอยเจ้าคุณที้ไ่้ปีดับห้าสับหนึ่งห้าสิสองไสูงไหว่เลควรนะเปดีลาบนะมาได้คุดลูกเทียนลูกปลาลอยนีงามๆเสร็จแลคือมีทปล่อยวันดังนอกลีถอบนาวันมาไนนะ คนจอบมีเขาว่าอยู่น้อเวียงเลยเยินดะีเลยนะปึงปังปึงปังหรีออางฝนเออแล้วกเขาทำมาเป็นน้องคิวสร้างตว่าตักหกศูนย์หกเตะเอาไปไหนก็น้องคิวก็ปัดผิวเยี่ยวยายน้องควิวมีสองตับเมือน,นังเสียไปหลางกว่าเมื่อกี้ก็ ดับหนึ่งหนึ่งสี่เดี๋ยวเข้าเหลือดับเดียวก็หกศูนย์หกพี่เดียวแรกเฉลยพ่วกันเข้าซิมหลายบ้านนะฮะสองสามบ้านทับกันนะมาหนังเยสะขันงด้ไยนะแวะปว่า,าซิมไรหกศูนย์หกปอไหนได้น้องเขียว็ได้บินวิ่งที่แปด เมืองกุดเวงทีเก่าวดี1สิบเจเมสิปเอสี่ป่อเออเปินแต่นำการเพืดนดีเด้ไหมเออเปิดลำลมพงลงมผู่ไผูลงมเหนือลายเหนือกลาหาเหนือวันไล่เหนือลงมมันดังสิบไเขาก่าจันเจ้าสิบลงมหลงเจริญได้ขรัตี้เฮ็ดตี้มังต้ น้องเขียวเลยดมันจำไหนยัอตีออกมาจำไหนย่อหรือตับหกสูงหกอันเลี้ยวผมมันเปียกพวกนี้เดเมืองลอยเฮาเมืองลอยเฮาเลยเลก็ขอกำไรย่อเฮาเห็นี่สูไตไตสู่ในลมพงไล่ๆซุ่มเหีสั่งุ่มเอามืงสู่โกตาย เหตุอีก็ต้คงเกี่ยวนันลายควาพงพอเลยปีนอกทั้งไรก็มันล,ไลัไปเหตุไรก่อนยุบยอมมันนะว่าหนังใครใครเปลี่ยนอะไม่ต้องคัดใจว้แต่ได้อองมานอองเมีนะ่ยงสิดสินแล้วครับด้วยดีไล่ขาดยี่ยอบอกเราฮะจุมวันให้โคเขียวกะลาหลงบนลูกไหออะไรองมีอ่กะกล่าที่ือละ Qua hám mặt tạ chóc hai nhọc hôn mùa sip ở Nhà biểu quán năm ngoái sáng qua. Eh? Oi, quá hết sáng. quá hai nhọc hôn mùa sáng chết. Lương hay Nhóc khuôn mương quá hôn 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 ลุงพงศ์สใจดีฮะจะหลาหหกสามหนึเจลุงมิ้นแปลุงโดเก้าองคคือสิบนันต่สิบ,บละทุนสิบสองจามส์สิบสามลุงเล็กอันนี้จุมวันให้เขาอันยออกว่าในวันมากอภูมิ ที่วันมาก็ตื่นวันสร้างมีไรค่ะอันนีอยู่แล้วออกเป็ี้ยมมีไรขาดพี่น้องอะไรยยกกว่าน้ำนี่น้ำว่าอันเสียบใบไรไรจีวันนี่สิบสามโก้ยอันเขากว่าได้มันน้ำสิน,นได้ีเดียวว่าเดี๋ยวเอากว่าหุงเข้าหุงพักก็สมอกควนใจสมอกควนหมังสมอาวนมีมนมดาหูดางหันจอยวานจอยอื่น เพลเลยออกข่าวตายโคเขียวปวดความหนักเนื้อวันนั้นนะตีโหมีมาเกาะมาเกาะโหมีถึงวันสร้างเวียงไล่ขันอ่านเสียงไบหน่อยจ้าเมื่อยอะยลรข่าวมาในเก็ะไหลามาดีก้นมึงพอเสียงใบาลาจริงไหนในสุดเก็ย่อก้นมึงก็แล้ววะฮะป้องกำกองให้ก้นมึงหลายๆ วันให้กะล่าลงมืองได้ผิวจือ้อผิวคือผิวแผ่นดินเปินกำกองเสียเลลูกหิ้มเมืองมันซ้ำกำกองเสียเลยเฮ็ดสวนเรื่องจึงผิวจื้อคือลูกวันมือมีดาผิดสังภารเพราะอุองรันให้ในมันหูไข่นะ่ะพี่น้อง ป้อมอูป้อมป็นลกันอุปลองเขาเมื่อแล้วก็โหใครเมื่อนล่นเนี่เขาเนี่ยกวนอยู่งจามกวนซึกสาอยู่งจามจมุ้มจุ้มขวานเต่าเป็นไนกูได้ลาจริงิมันกว่าเข้าหูเข้าใสทั้งเขาปีน้อเขาวนเน่ยจุ้มบานให้พอวันหลาสมาวันลา สูสีลงพอเฮ็บเตะกับมันก่นหลางลองเตะมันเลยพอมันเฮ็ดดีเป็นว่ามันดีในมือทองการสีย่อกว่าเตะอะไวรนมาเกาะโฮมิหนึงวันสร้างลายขา,าวันนี้ท้าเจีนได้หรอมีดาวข่าเอาไปแล้วก็ไม่ปล่อยขึ้นเลยวนนนวันน้นไะ้พอเดมเลยปล่อยข่าวนะพอะเด็มได้ส่งข่าวอูสูสั่งห้าม no ส่งข่าว ฮะมันเกิอดออกมาในสินนวงปลาเตียยเพราว่าในสินนวดนกฮางสาใช่ไหมในดออกมาแล้วม,ม,ม,มันฮะสูใะไหนเกิดมาเลยกกอไม่มองไม่ชังแล้วเราเกิดมาแลกุยุบยากฮะพอหลูวสำารับปอมีกุ้นมึงพอใจหมึกใจเรื่องมาสำหรัอเอาย่างใไ้ อยู่ลหลายๆช่ไาหมเอสเอสิคได้เหอครัเอูส่ิคได้ซึบเปิ่นเฮ็ดเห็ือนการฟูเขียนกินเข้าใตเอาตีนล่างเอาจริกีได้เฮเหมือนการเปิ้อนใจห้า<น><น>มใจอย่าว่าเสียบไล่รัดความเรื่องแหละปู่เฮาหมอนเฮาปีเฮาหน้าเฮาอาเากนเมืองไหนมันมีด็กผิดีสองบอฮะจะไล่กองเลยก็ห้ามมันะะมาหาจอกหายเงยบกว่าที่ทิเนี่ยมันปลอมอะไ อ๋อจำกองไม่ได้หรอกเงียงคอคนมึงน่ะมัดโคคนมึงน่ะเอาคนมึงยางไถ่สิตราโคเขียวเนหัวฮาลองวันลองมึงมาหน้าหอมในใส่ใจตาย้อนยิ้นข่าวสารคนมึงแตามัดคนมึงน่ะขางในไหนฮาจุ่มวันให้อุปหองสูมือแล้วก็พิสุกสักใส่มืัหนังบงเกิดเป็นได้ว่นี่นพิทีครับว่ะมาหันสิก ông khờ lọp bưng thế này há mặt quân văn quân bưng à há nhọ ờ bị nọ lại bị đó cầm mưa thôi này văn mà có hồ mi này hồ mi mà có mà có hồ mi một điều ở sang lai cả họ bỏi mà hả này nương lung chỗ ung sóng lung quầy bùng lại sáng lung phong xì trái bi hà ta là pha khúc sàn 8. tiếp lung mình bẹt lung to cầu ổng khớ. สิบนันดาสิบเอดลาดทุนสิบสองจำสาสิบสามสลุงเด็กปีนองเฮ้ยอันถอมไ่การเสียนใบเลยจ้างมืองยายเนี่ยเขาสิบสามก้อนเนป็นปีเป็นนองเทวขอนาางนี่ลาดบ้านัานี้นึ่อย่าไปโกหเขาล้าให้น,นะนะพอเขามาเปยกินสูเจ้านัเขาหลลาดเถียงออีกเขาต่อยตายเลยนะสิบจะตายาไหมเขาด้ย mất cứ mình biết liền hồ lên như vậy mà dìu đại như nào đây, lai hết như con, bảo là khoan ở sù này này ông mưa lớn coi mặt mưa lớn coi cho, bảo bay đi ở này ủn này, tăm văn gom xem pinon tăm kinh khâm này, địa văn nam linh này, đang lọt này. ประดีอุปา้าลังพวกนามันกวางน่ะอันนั้นก็มัดกว่ายัางไม่ปล่อยอมาโป้ไล่คาแทยงเย้าใจมึงใจเรื่องพอต่อไปเขาสมาป่มีคนมึงพายเรื่องอวะไรดมปิงจุงมหม่องวันให้เอ้กับไหนว่นลองในมือเลยเจียบใจมัน,นปางผ้าสือเทียง คิงเสียงขุนเสียงนั่นใช่ป่ะและคือได้จอมมึงเสียงว่าสูดลงลงอย่งละหลายเกาะซื้อไดเ้เรื่องสุดมากก็ใครลวบาก็ซึกาฐานอีกภูมีจันอันฮักเจ่อจัดสายเดือดไตอันมอบปอมใจในโคโูเขียวเฮาหาไรมันสิได้เงื่งบีถอยตอนออกเอากองเอากระมาซึ่ันดีบินลองดีดีว่าบ่ะด,ด,ดตเจือจัตแต่เฮงมึง ยอดนั่นหละว้นหลวงวันให้เป่าสดเอาคุณสุดูวเอาการเจ้าเก่าปีนี้ดับมาเอาเพียญปีนี้อยองเป็นควันเต้าเห็ดเหมือนกันมนกนุ้ยนี่ซื้อหานมีตุลาการบนเมืองไทยซื้อหานโคเขียวจังบาราลีภูมิจังนันปองใจซ่องไพ่ไพ่อะไรก็มาซาละเล่สับเลียงปีนองกว่าน,นี้เงาไอันเป็นอยู่หนึ่งนองเขียวเกลมีเจ็อร์ซ จำปาปอกว่านนะับเป็นเปอร์เซนต์จำชิมอะไรเนะสองมาก่อนลองจุม่มวาลให้เจ้าเอากวนวานมากอกมากอกหูมีวานสร้างไร่ขาเอาฝ่ามือเช้าเจี๊ยบปุ่นจำเชา้าก็ไม่เสียนไปเลยว่าลายจริงมันสิบสามก็กันนั่นมาสุด